เห็นก็แปร นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่หนึ่งร้อยสิบสอง สงครามกลางเมืองการต่อสู้ที่ดุเดือด ฉันจะไปรับมือกับเจ้าไทแรน เมื่อเห็นศัตรูฝั่งเรือนจำเริ่มการโจมตีเข้ามา จูเก๋อโยหลงก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วตีไปบนเจ้าทีเร็กซ์ที่ยังเหลืออยู่ จากนั้นทั้งคนและไดโนเสาร์ก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าตรงไปฆ่าเจ้าไทแรนทันที และในเวลาเดียวกัน ควางซางที่ได้ทำการเปลี่ยนกล่องกระสุนปืนกลเรียบร้อยแล้วก็ได้ยกปากกระบอกปืนเล็งไปยังมารปีศาจที่กำลังโรยตัวลงมาจากฟากฟ้าก่อนเหนี่ยวไกปืนยิงออกไป พริบตาเดียว เสียงระเบิดอันรุนแรงถึงขีดสุดก็ดังขึ้นมา กระสุนที่มีอานุภาพทะลุเกราะได้ก็ได้พุ่งไปบนฟ้าตรงไปปกคลุมมารปีศาจตนนั้นทันที แต่ทว่า เรื่องที่เกินความคาดหมายของควางซางก็คือ ระดับความเร็วของมารปีศาจตนนั้นไม่เพียงแต่เร็วมากเท่านั้น อีกทั้งยังมีความคล่องแคล่วมากในอากาศอีกด้วย ในชั่วพริบตาเดียวที่ควางซางยกปืนกลขึ้นมา มารปีศาจตนนั้นก็เริ่มเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนร่างกายเกือบจะกลายเป็นเงาเลือนรางไปทั่วทั้งร่าง ดังนั้น ถึงแม้ว่าควางซางจะใช้วิชาเบิกเนตรก็ตาม แต่ในเวลานี้ก็ยังไม่สามารถยิงใส่มารปีศาจที่ทั้งรวดเร็วฉับไวทั้งแปลกประหลาดตนนี้ได้อย่างแม่นยำ ฉันจะไปรับมือกับเขา เมื่อเห็นภาพนี้ตัวลัวก็หัวเราะอย่างเย็นชาออกมา จากนั้นก็ยกเท้าขวากระแทกไปบนพื้นแล้วพุ่งขึ้นไปบนฟ้าตรงไปยังมารปีศาจตนนั้นอย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน กล้ามเนื้อบนร่างกายของเขาก็ปูดขึ้นมาอย่างฉับพลันเข้าสู่สถานภาพการปลดล็อกขั้นที่หนึ่ง เขาจะประมาทดูแคลนศักยภาพของนักโทษเหล่านี้ไม่ได้ง่ายๆเลย ดังนั้น ตัวลัวจึงไม่กล้าชะล่าใจแม้แต่นิดเดียว เขาจึงใช้ไพ่ตายของตัวเอง หลังจากที่ทำการปลดล็อกขั้นหนึ่งแล้วไม่เพียงแต่จะทำให้สมรรถภาพร่างกายของตัวลั่วเพิ่มขึ้นอย่างมากแล้วเท่านั้น อีกทั้งสายตาการมองเห็นก็แปรเปลี่ยนเป็นแข็งแกร่งมากขึ้นอีกด้วย บวกกับปืนยาวที่อยู่ในมือของเขาที่ดูเบามากกว่าปืนกลที่อยู่ในมือของควางซางด้วยแล้ว ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เสียงปืนก็ดังขึ้นราวกับลูกโซ่ กระสุน เจ็ดแปด นัดที่ตัวลั่วยิงออกไปนั้นก็มี สองสาม นัดที่ยิงใส่มารปีศาจนั้นอย่างแม่นยำ แต่สิ่งที่ทำให้ตกใจยิ่งกว่าก็คือ พลังเหนือมนุษย์ในการกลายร่างของมารปีศาจตนนั้นแตกต่างกว่าทั่วไปอย่างชัดเจน หลังจากที่กลายร่างแล้ว เขาไม่เพียงแต่จะมีความเร็วและความสามารถที่น่าทึ่งแล้วเท่านั้น อีกทั้ง ความสามารถในการป้องกันก็เหนือกว่าอีกด้วย ต่อให้ตัวลั่วใช้กระสุนเหล็กยิงใส่ก็ตาม หลังจากที่ยิงถูกร่างกายที่มีเกล็ดนอกหุ้มตัวราวกับกิ้งก่า ก็ถูกเกล็ดแข็งๆเหล่านั้นขัดขวางไว้ และทิ้งไว้แค่เพียงรอยแผลไม่กี่แผลเท่านั้น แม่งเอ้ยไปตายซะ แต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับบาดเจ็บที่ร้ายแรงก็ตาม แต่กระสุนหลายนัดนั้นก็นำพาความเจ็บปวดมาให้ จนถึงขั้นกระตุ้นความคลุ้มคลั่งและความกระหายเลือดของเขาขึ้นมาได้ จากนั้น เขาก็ตะโกนร้องออกมาด้วยความโกรธ จากนั้นก็อ้าปากและพ่นอากาศตรงไปยังตัวลั่วทันที แต่ทว่า ภายในปากที่พ่นออกมาของมารปีศาจตัวนั้น กลับไม่ใช่อากาศแต่อย่างใด แต่เป็นเปลวไฟสีม่วงเข้มที่ลุกโชนกลุ่มหนึ่งแทน ระดับความเร็วของเปลวไฟสีม่วงนี้เร็วมาก มันได้พุ่งเข้ามาเพื่อสังหารตัวลั่วแทบจะในพริบตาเดียว และพยายามคลุมร่างของตัวลั่วและแผดเผาไม่ให้เหลือซาก แต่ระดับความเร็วในการตอบสนองอันน่าทึ่ง กลับไม่มีแค่เพียงมารปีศาจตัวนี้เท่านั้น ในชั่วพริบตาเดียวที่เห็นเปลวไฟลูกนั้นร่วงหล่นลงมาจากฟ้า ตัวลัวก็กลิ้งตัวหลบหลีกเปลวไฟที่ลุกโชนกลุ่มนั้นทันที จากนั้นก็เล็งปืนยิงออกไปอีกครั้ง ลูกกระสุนเหล่านั้นยิงพุ่งตรงไปยังดวงตาและหัวของมารปีศาจตนนั้นทันที มารปีศาจตนนั้นก็นึกไม่ถึงว่า ปฏิกิริยาตอบสนองของตัวลั่วจะเร็วขนาดนี้เช่นกัน โครงหน้าภายใต้การไม่ทันตั้งตัวนี้จึงถูกกระสุนยิงใส่อย่างจัง จนกระทั่งดวงตาข้างหนึ่งก็ถูกระเบิดจนแตกกระจายไป ส่งผลให้เลือดสดๆจำนวนมากพุ่งทะลักออกมา นำพาให้ร่างทั้งร่างเคลื่อนตัวช้าลงอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็ส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่ทว่า ท่ามกลางเสียงร้องอย่างโกรธเคืองของมารปีศาจตนนั้น ลำแสงสีดำขาวอ่อนๆก็เปล่งประกายออกมาจากร่างของมารปีศาจตนนั้นอย่างฉับพลัน ภายใต้ลำแสงสีดำขาวนั้น ดวงตาที่เดิมทีถูกตัวลั่วระเบิดจนแตกกระจายของมารปีศาจตนนั้น ก็เริ่มฟื้นฟูและก่อตัวขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็ว สุดท้าย เพียงแค่ไม่ถึงสามวินาที ดวงตาข้างซ้ายที่ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บของมารปีศาจตนนั้นก็ฟื้นคืนกลับมาสภาพเดิม แล้วพุ่งเข้ามาฆ่าตัวลั่วอีกครั้งทันที พลังการฟื้นตัวแข็งแกร่งมากจริงๆ เมื่อเห็นภาพนี้ในใจของควางซางและพรรคพวกก็ต่างทยอยกันเกิดอาการสั่นไหวขึ้นมาทันใด ส่วนตัวลั่วนั้นก็กัดฟันกรอดแล้วทำการเปลี่ยนคลิปกระสุนปืนยาวอย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ยิงใส่มารปีศาจตนนั้นอีกครั้ง ส่วนอีกด้าน ควางซางที่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวลั่วก็ไม่ได้สนใจมารปีศาจตนนั้นอีกแต่อย่างใด แต่กลับหันปากกระบอกปืนยิงใส่นักโทษที่กำลังโจมตีเขาจากที่ไกลๆอย่างต่อเนื่องแทน ถึงแม้ว่าปืนกลจะไม่สามารถต่อกรกับมนุษย์เหล็กที่หล่อหลอมโล่เหล็กขึ้นมาได้ก็ตาม แต่การต่อกรกับนักโทษธรรมดาธรรมดาเหล่านั้นกลับเป็นอาวุธสังหารชั้นเยี่ยม หลังจากเกิดเสียงระเบิดอย่างรุนแรงขึ้น นักโทษที่ดักซุ่มยิงอยู่ณที่ไกลๆก็ทยอยกันถูกกระสุนปืนของควางซางยิงใส่จนแตกกระเจิง แม้กระทั่งคนที่หลบซ่อนตัวอยู่ด้านหลังของพวกเขาก็ยากที่จะขัดขวางอานุภาพอันน่ากลัวของกระสุนเปลวเพลิงที่มีอานุภาพเจาะทะลุเสื้อเกราะไปได้ ต่างก็ถูกยิงระเบิดใส่ที่กำบังเหล่านั้นไม่แตกต่างกัน และในเวลาเดียวกัน มนุษย์เหล็กคนนั้นกลับยังคงเดินบีบเข้ามาใกล้อย่างต่อเนื่อง ไม่นาน ก็มีพลังสีแดงบางอย่างเปล่งประกายออกมาจากด้านหลังของมนุษย์เหล็กคนนั้น เป็นเวลาเดียวกับที่อุณหภูมิในอากาศก็เริ่มสูงขึ้น ราวกับว่าที่นี่มีดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆปรากฏเพิ่มขึ้นมาหนึ่งหรือสองดวงยังไงอย่างนั้น เห็นได้ชัดว่า ภายใต้การป้องกันของมนุษย์เหล็กคนนั้น พี่น้องฝาแฝดที่มีความสามารถในการควบคุมธาตุไฟได้คู่นั้น ก็เริ่มทำการสร้างเปลวไฟขึ้นมา พยายามที่จะจัดการควางซางและตัวลั่วให้สิ้นซาก เมื่อคนพบเรื่องนี้ ควางซางก็ยิงใส่มนุษย์เหล็กคนนั้นอย่างบ้าคลั่ง แต่ปัญหาก็คือ การป้องกันจากโล่เหล็กขนาดใหญ่ที่หล่อหลอมขึ้นมาจากมนุษย์เหล็กคนนี้แข็งแกร่งมากเกินไป ดังนั้น ไม่ว่าฮวางซางจะยิงมากแค่ไหน ก็ทำได้เพียงแค่เป็นอุปสรรคขัดขวางการย่างก้าวขึ้นมาด้านหน้าของมนุษย์เหล็กคนนี้เท่านั้น แต่ไม่สามารถทำให้คนเหล่านี้ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่นานฮวางซางก็ยิงจนกระสุนปืนหมดลง หากกระสุนที่ยิงออกมาอย่างต่อเนื่องก็หยุดลงอย่างฉับพลัน มนุษย์เหล็กที่ถูกหากระสุนบีบให้หยุดย่างก้าวลงก็ได้พุ่งตรงเข้ามาหาฮวางซางอย่างรวดเร็ว และในเวลาเดียวกัน อีกด้านหนึ่งจูเกอโยหลงที่ขี่เจ้าทีเร็กซ์อยู่ก็ได้ทำการเสริมสร้างความแข็งแกร่งมาเรียบร้อย หรือควรจะพูดว่า นี่คือสงครามการต่อสู้ของเจ้าไทแรนที่คุ้นเคย ถึงแม้ว่าเจ้าไทแรนตัวนี้จะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับเจ้าไทแรนที่ควางซางพบเจอในเขตป้องกันประเทศก่อนหน้านั้นก็ตาม แต่ศักยภาพด้านอื่นๆของมันกลับแข็งแกร่งและทนทานกว่าเจ้าไทแรนและเจ้าลิกเกอร์ทั่วไปมาก ไม่เพียงแต่การป้องกันที่น่าทึ่งเท่านั้น พละกำลังของมันก็น่ากลัวเกินขีดจำกัดในเวลาเดียวกันอีกด้วย ต่อให้จูเก๋อโยหลงจะเชื่อมต่อกับพลังของเจ้าทีเร็กซ์ไว้แล้วก็ตาม แต่ก็ทำได้แค่เพียงขัดขวางเจ้าไทแรนตัวนี้ได้เท่านั้น ไม่สามารถทำให้มันได้รับบาดเจ็บหรือฆ่ามันได้แต่อย่างใด แต่สิ่งที่ยังถือว่าโชคดีเพียงอย่างเดียวก็คือ ในช่วงเวลาที่เจ้าไทแรนตัวนี้กำจัดจูเกอโยหลงและเจ้าทีเร็กซ์ไม่พ้นทาง มันก็จะไม่สามารถเข้ามาขัดขวางกับควางซางได้ เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่บีบรัดเข้ามาเรื่อยๆเหล่านี้ เด็กน้อยที่ถูกควางซางแบกอยู่บนหลังก็ส่งเสียงร้องออกมาเบาๆ จากนั้น ซอมบี้ทารกเกือบสิบตัวที่ทำหน้าที่เป็นองครักษ์อยู่ข้างกายพวกเขาก็ต่างทยอยกระโดดพุ่งพรวดออกมาตรงเข้าไปหาเจ้าไทแรนมนุษย์เหล็กและมารปีศาจที่อยู่กลางอากาศเหล่านั้นทันที แต่ปัญหาก็คือ สำหรับคนทั่วไป ซอมบี้ทารกที่อยู่เบื้องหน้าเหล่านี้คือตัวอันตรายมากที่สุด แต่เมื่อซอมบี้ทารกอยู่เบื้องหน้าของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่แข็งแกร่งเหล่านี้ กลับเป็นตัวที่อ่อนแอที่สุดอย่างเห็นได้ชัด วินาทีต่อจากนั้น ในขณะที่ซอมบี้เหล่านี้พุ่งไปถึงด้านหน้าของเจ้าไทแรนและมนุษย์เหล็กเหล่านั้น แล้วกระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าพร้อมกับอ้าปากหมายจะกัดร่างกายของพวกเขา ฟันอันแหลมคมที่สามารถกัดเหล็กให้ขาดสะบั้นได้ของพวกมัน กลับถูกเหล็กแข็งๆของเกราะเหล็กสีเงินบนตัวของมนุษย์เหล็กและผิวหนังหนาๆของเจ้าไทแรนขัดขวางไว้ ไม่สามารถทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บได้ และในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนการถูกโจมตีของซอมบี้ทารกเหล่านี้ได้สร้างอารมณ์โทสะให้กับเจ้าไทแรนเป็นอย่างมาก จากนั้นมันจึงส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่กรงเล็บขนาดใหญ่จะกวัดแกว่งขึ้นแล้วแทงไปบนซอมบี้ทารกตัวหนึ่งที่อยู่บนหลังของเขาทันที จากนั้นก็หุบนิ้วทั้งห้าที่ใช้ประโยชน์จากกรงเล็บอันแหลมคมนั้น ตัดร่างของซอมบี้ทารกตัวนั้นไปในทันที แต่การถือโอกาสเช่นนี้ จูเกอโยหลงที่เชื่อมต่อกับไดโนเสาร์เป็นหนึ่งเดียวกันแล้วก็ได้กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้าแล้วกวัดแกว่งมีดในมือแล้วยืมพลังการโจมตีของเจ้าทีเร็กซ์มาฟันไปบนมือขวาที่เจ้าไทแรนใช้ฉีกขาดซอมบี้ทารกอยู่นั้นอย่างโหดเหี้ยม ภายใต้การผสมผสานพลังของจูเกอโยหลงและเจ้าทีเร็กซ์ มีดด้ามนี้ของจูเกอโยหลงก็ได้แสดงพลังแห่งการสังหารอันน่ากลัวขึ้นมา พริบตาเดียว เสียงฉีกขาดอันน่าหดหู่ใจก็ดังขึ้น บนแขนที่แข็งแรงกำยำข้างนั้นของเจ้าไทแรนก็ถูกจูเกอโยหลงฟันจนเลือดเนื้อขาดสะบั้น เลือดจำนวนมากได้พุ่งทะลักออกมาจากบาดแผลนั้นอย่างรวดเร็ว สำหรับอาการบาดเจ็บระดับนี้ เจ้าไทแรนที่มีพลังป้องกันโดยธรรมชาติ เดิมที พลังการฟื้นฟูอันน่ากลัวและพลังชีวิตที่แข็งแกร่งของเจ้าไทแรนไม่ได้ร้ายแรงมากนัก ดังนั้น วินาทีต่อจากนั้น เจ้าไทแรนจึงส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง และเปลี่ยนกรงเล็บอีกข้าง พยายามฟันไปบนตัวของจูเกอโยหลงที่ผสมผสานพลังรวมกับเจ้าทีเร็กซ์จนถอยร่นลงไปเรื่อยๆอีกครั้ง จนร่างทั้งร่างเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรง เห็นได้ชัดว่า ด้านพละกำลัง ถึงแม้ว่าจูเกอโยหลงจะมีพลังของเจ้าทีเร็กซ์คอยช่วยอยู่ แต่ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าไทแรนอยู่ดี ฉันเคยบอกแล้วไง วันนี้คือวันตายของพวกแก ดูเหมือนพี่ใหญ่หลงได้ใช้วิธีการบางอย่างสังเกตการต่อสู้ของพวกเขาอยู่ ดังนั้น เมื่อเห็นฮวางซางและพรรคพวกถูกล้อมเอาไว้จนกระทั่งถูกบีบรัดไว้ได้ น้ำเสียงอันโหดร้ายและความรื่นรมใจของพี่ใหญ่หลงก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง <laughs> สองพี่น้องหมัดไฟ ช่วยทำลายผู้ที่ไม่รู้จักความเป็นความตายกลุ่มนี้ให้ฉันหน่อยสิ วางใจเถอะพี่ใหญ่ ยกให้พวกเราได้เลย พวกเราจะจัดการเผาพวกเขาไม่ให้เหลือซากอย่างแน่นอน เมื่อสิ้นเสียงของพี่ใหญ่หลง เสียงที่พูดขึ้นพร้อมกันของผู้มีพลังเหนือมนุษย์ทั้งสองคนนั้นก็ดังออกมาจากด้านหลังของมนุษย์เหล็กทันใด และในเวลาเดียวกัน ลำแสงของเปลวไฟที่ลุกโชนก็แปรเปลี่ยนเป็นเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นส่งผลให้อุณหภูมิในอากาศเริ่มสูงมากขึ้น การเพิ่มสูงขึ้นของอุณหภูมิในอากาศ รวมถึงลำแสงของเปลวไฟลูกนั้นที่ลุกโชนขึ้นเรื่อยๆและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆภัยร้ายที่รุนแรงมากขึ้นราวกับถูกคนใช้ปากกระบอกปืนทุบไปบนหัวยังไงอย่างนั้นได้ปรากฏขึ้นมาในใจของควางซางอย่างฉับพลัน และไม่ต้องสงสัยเลยว่าการโจมตีราวกับสายฟ้าฟาดที่ถูกสร้างขึ้นมาจากผู้มีพลังเหนือมนุษย์สองพี่น้องคู่นั้นก็ได้สร้างความคุกคามอย่างมหาศาลให้กับควางซางที่มีพลังเกราะกาสาวพักหยินหยางปกป้องร่างกายในทันใด ใด ใด